ครับ รัดวันนี้เลยนะครับรัดผมให้วันนี้เลย16นะครับ ประจำงวดวันที่16นะครับ ประจำงวดวันที่16งวดวันที่16มีนานะครับผมนะใครสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับทุกคน ใครอยากเข้ากลุ่มมีเพียงวิธีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มมีเพียงวิธีเดียวนะครับผมนะ ใครอยากเข้ากลุ่มมีเพียงวิธีเดียวนะครับคือเข้าไปในไลน์แล้วก็พิมพ์ @toey นะครับทุกคน นะ สวัสดีครับ ขอมาแล้วพี่วาสวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้เมื่อนี้จวดๆนะครับจวดๆนะครับ เมื่อนี้จวดๆนะครับแตก3น้อยนะครับแตก3น้อยหมัดเดียว6996นะครับแตกที่น้อยพิเศษนะครับแล้วก็น้อยปกตินะครับน้อยปกติเจาะเข้า อีกอย่างล่ะผมให้ฟันสอง ร่องหนึ่งนะครับตัวเจาะเข้าอยู่นะครับ เข้าตัวใดผมจำไม่ได้แล้วนะครับที่แน่ๆแตกน้อย3ตัวแล้วก็ได้โตดเล่าอีกนะครับ เจาะแตกเล่าอีก7117นะครับผมนะใครอยู่ในกลุ่มก็รวยอยู่กลุ่มนะครับผมนะ รวยอีหลีนะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม พิมพ์มาเนี่ยพี่น้องผู้ใดได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาสิบ่เชื่อนะครับนะพิมพ์มาหน่อยใครได้ วันนี้ใครได้จากผมไปบ้างทุกคน วันนี้ใครได้จากผมไปบ้างนะครับวันนี้ใครได้จากผมไปบ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับ พิมพ์มาเนี่ยกรีดมาเนี่ยนะครับได้ตัวไหนบ้างเอ่ยนะครับตั้งแต่น้อยจนมาหอดเล่านะครับปังจริงๆวันนี้โคตรปังเลยนะครับ พิมพ์มาหน่อยทุกคนนะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะ แนวทางผมลงซุมือพี่น้องนะครับแนวทางผมลงทุกวันนะครับ แนวทางผมลงให้ทุกวันนะครับผมนะ <coughs> อยู่ใส่หลังฮะ รัฐนะทุกคนรัฐบาลนะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับเราก็ ฟาดไปเต็มๆพี่น้องนะครับฟาดไปเต็มๆ38นะครับ3883อยู่ใส่ละใบ3883ทุกคนนะครับ3883นะครับนะ นี่พี่น้องนะครับ3883นะครับใครตามก็ได้นะครับ ผมให้3883ผมให้ไป ผมจำบ่ผิดนะครับผมให้ไปตั้งแต่วันที่23ถึง24นี่แหละนะครับ3883ซื้อได้ก็รวยนะครับซื้อได้ก็รวยนะครับใครตามก็รวยนะครับผมให้ไป3883นะครับแล้วก็ ในซองผมก็ให้นะครับ ในซองผมก็ให้อีกนะครับในซองผมก็ย้ำให้อีกนะครับ ในซองผมย้ำให้อีกฟัน8นะครับในซองผมย้ำให้อีกฟัน8นะครับ แล้วก็38 83 3โตตัดเรียนได้ตัดนะครับ สรุปแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าใครตามแต่ผมนะครับอันไผตามผมมีหลีพี่น้องแตกบนล่างอันนี้เลขล่างนะครับ3773ไปตัดเล่นนะครับส่วนตัวนี้นะครับ3883นะครับ ฟันให้แล้วนะครับฟันให้พร้อมพี่น้องรูดก็ได้นะครับผมนะ ก็ย้ำให้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมลงให้ก่อนนะครับแล้วผมก็มาเปิดซองย้ำให้อีกทีนะครับใครตามก็รวยนะทุกคนนะ เรียกมีสำนีนะครับเรียนเอา <laughs> เด้อพี่น้องนะครับ มีสำนีอีหลีนะครับบ่ต้องกลับปิ้นกลับไปหลายนะครับนะ เลขผมนะครับมีสำนีอีหลีพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีตัวเด็ดมาให้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็มีตัวเด็ดมาให้เหมือนกันนะครับรบกวนทุกคนขอเก้าอี้คนละ1ตัวนะครับสำหรับคนที่ เชื่อในตัวผมนะครับสำหรับคนที่เชื่อในตัวผมใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เชื่อหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ให้เหลือเฉพาะคนที่ชอบแล้วคนที่เชื่อนะครับผมนะเปิดทีเดียวแล้วเลยนะครับ ตัวที่ผมจะเปิดณตอนนี้เวลานี้นะทุกคนนะณตอนนี้นะครับณตอนนี้ชั่วโมงนี้นะครับ มีเลข3พี่น้องมาคือผมว่าทุกคนคิดว่า3อย่าง <laughs> ทุกคนคิดว่า3อะไรพิมพ์มาหน่อยนะครับอยากฮู้นะครับ อยากรู้จริงๆนะครับทุกคนคิดว่าจะเป็น3อะไรนะครับเลขที่ผมจะให้ในวันนี้มีเลข3พี่น้องนะครับพิมพ์มาหน่อย3อย่างนะครับ พิมพ์มาเนี่ยพี่น้องนะครับ จะเป็น3อะไรชอบ3มัก3อย่างพี่น้องพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาเนี่ย <laughs> ชอบ3อะไรทุกคน หรือเลขดัง3อะไรพิมพ์มาหน่อยนะครับมันไปตรงกับเลขดังเขาเจ้าสาล่ะนะครับ อย่าให้ตรงเด้อนะครับ3อะไรทุกคน3อะไรพิมพ์มาหน่อยนะครับพิมพ์มาหน่อยนะครับ39 38 37ก็ออกแล้วอย่าบอกเด้อว่างวดนี้36 <laughs> นะครับอะไรก็เป็นไปได้นะทุกคนนะครับพิมพ์มาหน่อยทุกคนชอบ3อะไร นะครับทุกคนชอบ3อะไร ผมบอกเลย นะครับวันนี้ผมปล่อยเลข3นะครับข้างหน้าเป็น3แหละจะ3อย่างนะครับ3อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ3อะไรเอ่ยนะครับ3อย่างน้อ3อย่างน้อนะครับ ส่วนมากนี่จะ เห็น3 3 39กับ36นะทุกคน39กับ36มันดังเหรอหรือจังใดพี่น้องนะครับ32 23ปีก่อนออกดีได้พี่น้องนะครับ32 23ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีก่อนออกบ่อยอยู่นะครับ32 23ปีก่อนออกบ่อยอยู่นะครับทุกคนนะ นะครับ นะ เรียกผมที่ผมจะให้เมื่อนี้3 3ยังนี่แหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวผม เตรียมการก่อน <coughs> เตรียมการก่อนนะครับ <coughs> 3อะไรเอ่ยนะครับ3อะไรเอ่ย <coughs> 3อะไรเอ่ยนะครับ รัฐบาลนะครับรัฐบาล เมืองเครื่อง16มีนา2564นะครับรัฐบาล16มีนา2564นะครับทุกคน จะเป็น3อะไรนะ ทุกคนมัก3อย่างนะครับขอความคิดเห็นหน่อยนะครับขอความคิดเห็นหน่อยนะครับ3อะไรเอ่ยนะครับ3อะไรเอ่ย ใครที่เข้ามาใหม่สวัสดีด้วยนะครับผมชื่อเต้ยนะทุกคน สวัสดีครับ นะสวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาใหม่นะครับผมชื่อเต้ยนะครับเป็นเจ้าของหวยซองจากเพจหวยมาแล้วนะครับผมนะฝากเนี่ยฝากตัวน้ำเด้อพี่น้องนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วชื่นชอบหรือ นะครับ ถึกใจนะครับก็ว่ากันไปเนาะนะครับคันมีความเฮงความปังน้ำกันก็รบกวนขอเก้าอี้ผู้ละหนึ่งโตนะพี่น้องบ่ขออย่างไรนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับผมนะ ก็เข้าไปใน LINE พิมพ์ @toeyhd นะครับนะมันมีเพียงช่องทางเดียวนะครับทุกคน มีเพียงช่องทางเดียวนะครับจะเป็น3อะไรทุกคนมัก3อย่าง เก้าอี้คนละ1ตัวนะครับเก้าอี้คนละ1ตัวเอามาว่างไว้แล้วก็เบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องนะครับ ไม่ได้เสียอะไรมากเลยนะครับดูตรงนี้หมัดเดียวเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับ หมัดเดียวเข้าไปเอาในกลุ่มเลข3ตัวเข้าไปเอาในกลุ่ม นะครับทุกคนนะ มีไว้ให้ทุกคนจริงๆนะครับ ใครที่พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเก้าอี้คนละ1ตัว นะครับเก้าอี้คนละ1ตัว นะทุกคน เอามาไว้นางตัวพี่น้องนางเบิงไล่สด <laughs> นะครับเก้าอี้คนละ1ตัวมานางเบิงไล่สดนะครับ พร้อมอย่างนะครับ มาทุกคน เปิดแล้วนะครับบลูสามยังละนะครับบลูสามยังละบอมีเอ็นเอียงนะครับ เพราะว่า ผมทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ นะครับ3553นะครับ3553นะครับชอบก็จัดไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับชอบก็จัดไม่ชอบไม่เป็นไรเด้อพี่น้องนะครับ นับ1 2 3 4 5โอเคครับ แคปไปได้พี่น้องนะครับ โชว์นานไม่ได้นะครับโชว์นานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรุดอีกพี่น้องที่ตามหาผมยากนะครับ ตามหาผมยากนะครับ